โอ้โห
เดี๋ยวเราพูดคุยกับโตโต้แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้นะฮะสำหรับคนที่รับชมอยู่ด้วยนะครับ ผ่านทาง Facebook Live นะครับ SACIT Award 2022 นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมพิเศษนะครับมินิคอนเสิร์ตจากน้องโตโต้ธนเดชจากเวที
ขอบคุณมากครับ
Golden Song นั่นเองครับโอ้โห
ใช่แล้วนะคะ
ทั้งละมุนมากเลยครับโตโต้ครับเชิญครับเชิญ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ครับเชิญครับ
ขอบคุณนะ
เรียกว่าหนักกันเลยทีเดียวนะตอนนี้
นะฮะ ถูกต้องครับ
ไม่นะยังรับได้อีกครับยังรับ
ยังรับได้อีกเหรอ
ยังรับได้อีกนะฮะ โตโต้อาจจะรับไม่ไหวส่งมาที่โตโตก็ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวโตโต้ไปแล้วอยู่เชียร์โตโตต่อนะฮะ เพราะว่ายังมีดีไซเนอร์นะครับ อีกหลายคนเลยนะฮะเดินแฟชั่นกันนะครับวันนี้ไหนๆโตโต้มาแล้วพูดถึงผ้าไทยหน่อย
ครับผม
โตโต้ถือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับ Gen Y แล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเห็นแล้วก็ใส่ผ้าไทยมาด้วยวันนี้ได้มีโอกาสได้มาในงาน SACIT Award 2022 ได้เห็นแฟชั่นผ้าไทยด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เอาจริงต้องบอกว่าโอ้โหเสียงผมก้องมากเลยนะ
ครับผมนะครับมีเอ็กโคด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าคือโต้ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอยู่แล้วด้วยที่บ้านเนี่ยเป็นคณะลิเกอยู่แล้วเราก็จะคลุกคลีอะไรกับความเป็นไทยแล้วก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเอาจริงๆรู้สึกว่าเป็นเกียรติและภูมิใจมากๆที่ได้มางานวันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าผ้าไทยเราอยู่ใกล้ตัวมากๆแม้กระทั่งว่าละครที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผ้าไทยผ้าไหมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้คลุกคลีได้เรียนรู้ด้วยว่าวิธีการที่จะมีผ้าแต่ละผืนเนี่ยมันใช้
ครับผม ครับ
วิธีมากมายเยอะแยะแค่ไหนเลย
หมายถึงกรรมวิธีก่อนที่มันจะเสร็จออกมาสวยงามใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องครับทำให้เรารู้คุณค่าของความเป็นไทยแล้วก็ทุกวันนี้เราใส่ผ้าไทยได้กันด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็มันไม่ได้น่าอายหรือว่ามองว่าเชยเลยเดี๋ยวนี้มันเป็น
คะ
ครับ
แฟชั่นได้เยอะแยะมากมาย
ถูกต้องครับ
รวมถึงผ้าทุกชุดวันนี้เราก็เห็นกันแล้วนะว่ามันมีความทันสมัยร่วมสมัยมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติแล้วก็เหมือนว่าเราได้พาแฟนๆของเราแฟนคลับของเราเนี่ยได้มาหวนรำลึกกันถึงความเป็นไทยของเราด้วยวันนี้ครับ
โอ้โห เสียงปรบมือให้กับวัยรุ่น Gen Y คนนี้ด้วยนะครับ เหมาะสมจริงๆนะฮะ ภูมิใจในความเป็นไทยครับ อยากให้วันนี้เนี่ยโตโต้พูดเป็นกำลังใจให้กับดีไซเนอร์นะครับ ที่ส่งงานเข้าร่วมประกวดใน SACIT Award 2022 ภูมิภาคภาคกลางด้วยครับ
ครับก็ก่อนอื่นก่อนที่จะให้กำลังใจก็ต้องขอเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นหลังที่อยากจะขอบคุณที่แบบเราทุกคนยังช่วยกันอนุรักษ์สิ่งดีๆของความเป็นไทยของเราเอาไว้อยู่ให้มันมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจจริงๆให้ทำต่อไปนะครับผมอยากให้ทุกคนเราหันมาสนใจความเป็นไทยสนใจผ้าไทยของเราที่ทรงคุณค่าแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้อยากขอฝากผลงานด้วยสักนิดนึงนะครับผมก็ตอนนี้นะครับกำลังมีละครเรื่องสิ้นลายโซ่นะครับจะ
เรียนเชิญครับ
on air ช่วงเดือนตุลาคมที่อยากจะฝากมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับผ้าไหมผ้าไทยเหมือนกันอยากจะให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราแบบนี้ต่อไปแล้วก็มีงานดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะสนับสนุนดีไซเนอร์ทุกท่านแล้วก็รวมถึงทุกคนที่ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆนะคะแหมต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มีทั้งใจรักนะคะแล้วก็มีทั้งความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมไทยถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะคะที่จะช่วยสืบสานวัฒนธรรมแบบนี้ให้อยู่กับเราไปอีกยาวนานขอบคุณน้องโตโต้มากๆนะ
โอ้โห
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เช่นกันครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับ
เสียงปรบมือให้กับน้องโตโต้ธนเดชอีกหนึ่งครั้งนะครับ ร้องเพลงเพราะนะครับ